เบิ่งผู้สาวเพิ่นซอยเนื้อแบบนี้เลย ซอยสดๆเลย อ๋อ ซี้นหยัง
ซี้นงัว
ซี้นงัว ว้าว ครับนี่ ชื่อตลาดหยัง
ตลาดสะหวันไช
สะหวันไช ตลาดสะหวันไชทุกคนนะครับ ร้านนี้นะครับ ผู้สาวขาย <laughs> แซ่บหลายครับ โอเคทุกคน ประมาณยี่สิบพัน ประมาณสามสิบกว่าบาทนะ ร้านขายเฝอลาวนะครับ ในตลาดขายแบบนี้เลยทุกคน นี่ตลาดสะหวันไช เบิ่งเขาเจ้าขายเฝอแต่ละที่ขายแบบนี้เลย เดี๋ยวเราสิย่างเลาะเบิ่งว่าเราสิกินอยู่ไส อืม ถ้วยใหญ่มาก นี่ร้านเฝอน้ำตก อันนี้เฝอเนื้อบ่ เฝอ เฝอใส่นี่เหรอ
แม่น
อ๋อ เฝอเนื้อ เอาถ้วยหนึ่ง
เอาน้ำตกน้ำไห
น้ำตก เดี๋ยวมาลองชิมกันนะทุกคน เท่าไหร่
เก้าพัน
เก้าพัน เก้าพัน เบิ่งผู้สาวเพิ่นซอยเนื้อแบบนี้เลย ซอยสดๆเลย อ๋อ ซี้นหยัง ซี้นงัว ว้าว สดเลย อันนี้ก็ข้าวมันไก่ ร้านเฝอน้ำตก เดี๋ยวมาลองชิมกันว่าเป็นจั่งใดนะ อยู่ในตลาด ไอตลาด อะไรนะ ตลาดหยังครับเนี่ย ชื่อตลาดหยัง
ตลาดสะหวันไช
สะหวันไช ตลาดสะหวันไชทุกคน โอเค เดี๋ยวมาชิมกัน เก้าพัน เก้าพัน ประมาณสี่สิบบาท อันนี้คือผักครับ ผักมาแล้วทุกคน มีถั่ว สลัด ผักสลัด แล้วก็ เอ่อ อันนี้ผักเนี่ย มิ้นท์ ผักอีเสริม อืม แล้วก็ผักอีตู่นะ เห็นปะ มิ้นท์มิ้นท์เยอะ เยอะอยู่ อืม เครื่องเคียง ได้แล้วทุกคน ถ้วยใหญ่ขนาด มาเดี๋ยวเรามาปรุงกัน มาทุกคนมาชิมเฝอเนื้อเหมือนกัน ช้อนติดกัน มาชิมดูกัน ว้าว เข้มข้นมาก เครื่องปรุงนะครับ มีพริก ใส่พริกก่อน ก็น้ำตาล อันนี้มีโอ้มีพริกเผาด้วย แล้วก็ความเปรี้ยวนะครับมะนาวมะนาว ความเปรี้ยวนี่เป็นมะนาวทุกคน เอามาใส่มะนาวสองเปียก มีพริกโดดด้วยนะ พริกโดด มะนาวใส่ อันนี้ ซอสพริก ใส่ซอสพริกแล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาทิพรสไทยทุกคนนะ ชิมกัน ว้าว เห็นเพิ่นซอยเนื้อนะครับ ก็เลย อยากลองชิม อยากลองชิมดู มะนาวซอสใส่น้ำตาลเพิ่ม นี่คืออย่าง
กะปิ
กะปิ กะปิลาว
กะปิเวียด
กะปิเวียด เวียดนาม กินนะ กะปิเวียดนามทุกคนมันจะข้นๆ
น้ำ โต๊ะน้ำโต๊ะสิน้ำน้อยน้อยอีหลีเด้อค่ะ
โอเค มาทุกคน ใส่ผักก่อน เครื่องเคียงเยอะมาก สลัด อันนี้มันผักเนี่ย อ่า ใส่ไปผมไม่รู้ผักยัง เขาผักยังให้ใส่เบิร์ดครับทุกคน มา มากินด้วยกันครับ ใส่ผักเรียบร้อยเรากินพริก พริกนี่เป็นพริกสดมากเลยนะพริกสด เรากินยังไงเนี่ยพริกสด <laughs> มาให้เลย อืม มื้อเช้าของผมนะ บางเนื้อเนื้อที่เขาจะซอยนั่งซอยอยู่นี่นะ อืม
ตอนอยู่ในตลาดมันบ่ได้คิดอยากไปหาเมื่อนอนอยู่เรือน
ไม่ได้กินเนื้อแบบนี้นานมากเลยนะ อืมลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อน่าจะเนื้อสดอ่ะพอดูจากสีแล้ว
หิวอะไรวะ
เอาหยัง
เออน้ำตก
อืม โอ้ลูกชิ้นอร่อยมาก นะ
นั่งบ่ นั่งบ่ใส่โถบ่ นั่งข้างนั่งก็ได้นะคะจัดโต๊ะให้
หาบนนางเอง
หาแล้วนะ
มอน ไปน้ำอะไรเด้อเฮ็ดเลยรัด ตอนเลยปะ
อันนี้แบบพริกใส่กะปิทุกคน
เรื่องที่มาหอนเลยนี่
อืม ใส่แล้วอร่อยมาก อืมอร่อยจริง อืม เราร้านคนเยอะมากทุกคน คนนั่งเต็มเลยรอบเลย ตอนนี้ประมาณสิบกว่าคน จำพริกแบบนี้ หมดละ อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวนะหาเงินจ่าย จ่ายไปห้าพัน อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อ เราไปข้างหน้าต่อนะครับทุกคนอืม อร่อยมาก ถ้าใครสนใจนะครับร้านนี้นะครับผู้สาวขาย <laughs> แซ่บหลายครับ โอเคทุกคน ประมาณยี่สิบพันประมาณสามสิบกว่าบาทนะถ้าผู้ใดสนใจเนาะที่ตลาดสะหวันนะเขตนะก็แวะมานั่งชิมได้คนหลายแฮงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องขอเดินทางต่อก่อนนะครับ นี่แหละผู้สาวซอยเนื้ออยู่นี่แหละเนี่ยไปแล้วสวัสดีครับทุกคน